ปฏิปทาที่ศัตรูทั้งภายในภายนอกกำจัดเราไม่ได้ โอ้น่าสนใจไหม
น่าสนใจนะ
โยมสร้างปฏิปทาอย่างไร ศัตรูจะทำอันตรายเราไม่ได้ <coughs> ภิกขุทั้งหลายเมื่อตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ในชาติก่อนได้เป็นผู้ละเว้นการพูดเพ้อเจ้อ โอ้วจีกรรมนี้ไม่ธรรมดานะ เป็นผู้กล่าวควรแก่เวลากล่าวคำจริงกล่าวเป็นธรรมกล่าวมีอรรถ กล่าวเป็นวินัยกล่าวมีที่ตั้งกล่าวมีหลักฐานมีที่สุด ประกอบด้วยประโยชน์เพราะกรรมนั้นๆครั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้แล้ว ย่อมได้มหาปุริคลักษณะข้อนี้คือมีคางดุจคางราชสีห์ ย่อมเป็นผู้ที่ศัตรูทั้งภายในและภายนอกกำจัดไม่ได้ ศัตรูคือราคะโทสะโมหะหรือ สมณะ พราหมณ์เทวดา มารพรหมหรือใครๆในโลกกำจัดไม่ได้ โอ้วาจาสำคัญเห็นนะ
สัมมาวาจา
<coughs> โอ้นี่วาจาเนื้อเลยนะเนี่ยนะ โยมคุม สัมมาวาจาดีๆนะเนี่ยศัตรูจะทำอันตรายโยมไม่ได้ เห็นนะ เนี่ยพุทธเจ้าจะเป็นผู้รู้จักวิบากแห่งกรรม อันนี้จะเป็นภพภูมิหน้า500พอดี
วาจา500ก็เป็น
<laughs> วาจาที่หน้า500
แต่วาจา500ก็ได้ไหม ครอบครัว
และย่อมมีบริวารเป็นคนสะอาดนี่ก็คืออะไร การเลี้ยงชีพชอบ นั้นถ้าเราเป็นผู้มีสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบเว้นจากการฉ้อโกงด้วยตาชั่งด้วยของปลอมด้วยเครื่องตวงเครื่องวัด จากการโกงการลวงการฆ่านะ การตัดการผูกมัดการร่วมทำร้ายการปล้นการกรรโชกเพราะกรรมนั้นๆนะ จึงได้มหาปุริคลักษณะคือมีฟันเรียบฟันอันเรียบเสมอมีเขี้ยวขาวงาม ย่อมเป็นผู้มีบริวารเป็นคนสะอาด นะมีภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาเทวดามนุษย์ อสูรหน้าคนธรรพ์เป็นบริวารอันสะอาด นะมีลูกน้องดี บริวารดี นะความสะอาดในที่นี้ก็เป็นคนมีศีลดีนะ นะ เนี่ยปฏิปทาต่างๆ <coughs> มีบริษัทไม่กระจัดกระจาย <coughs> ได้ตางามดุจตาวัวดีไหม ดียังอยากเกิดอีกเหรอ <laughs> ถ้ายังต้องเกิดใช่ไหมถ้ายังต้องเกิด
ใช่ไหมเผื่อไปเกิดเป็นอริยบุคคลขั้นไหนจะได้มีตางาม
ตางามดุจตาวัวต้องเป็นผู้อย่างนี้เป็นผู้ไม่ถลึงตาไม่ค้อนควักไม่จ้องลับหลัง เป็นผู้มองดูตรงๆด้วยสายตาแช่มชื่น มองดูด้วยสายตาแห่งความรัก เพราะกรรมนั้นๆ ครั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้ <coughs> ได้มหาปุริสลักษณะสองข้อคือ มีตาเขียวสนิทมีตางามดุจตาบัว และได้ฟันครบ40ซี่ มีฟันสนิทไม่ห่างกัน ย่อมเป็นผู้มีบริษัทไม่กระจัดกระจาย นะ คือภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาเทวดามนุษย์อสูรนาคคนทัน เนี่ยปฏิปทาต่างๆเนี่ย อยากมีอายุยืนนานศัตรูกำจัดไม่ได้ นะไม่สามารถปลงชีวิตได้ในระหว่าง นะ ต้องทำยังไงนะ เมื่อตถาคตเป็นมนุษย์ในชาติก่อน ได้เป็นผู้เว้นจากปาณาติบาต เห็นไหม พยายามเว้นจากปาณาติบาต วางแล้วซึ่งศาสตราและอาชญา มีความละอายเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ที่มีชีวิตทั้งปวง <coughs> เพราะกรรมนั้นๆครั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้ จึงได้มหาปุริสลักษณะคือมีส้นยาวมีข้อนิ้วยาว มีกายตรงดุจกายพรหม ย่อมเป็นผู้มีอายุยืนตลอดกาลยาวนานสมณะหรือพราหมณ์เทวดามารพรหมก็ตาม หรือใครๆที่เป็นศัตรูไม่สามารถปลงชีวิตตถาคตเสียในระหว่างได้ แต่ทั้งหมดก็ง่ายๆประมวลด้วยการรู้ลมหายใจ เจริญอานาปานสตินะ นะมรรคแปดครบนะศีลครบสมาธิครบ นะ ง่ายๆสบายๆนะเราก็รู้ลมรู้ลม เมื่อวานกับเมื่อวันซืนไปขอนแก่นไปเลย อยู่บนเครื่องก็รู้ลมโอ้สบายดีจริงๆนะ ใช่ ไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนตรงนี้ <laughs> รู้แต่อยู่กับลมอยู่กับกายใช่ไหม
ใจแล้วครับ
พอมานึกนั่งเครื่องถ้าเรานึกว่านี่นั่งไปต่างจังหวัดก็ต่างจังหวัดถ้าเราไปต่างประเทศก็ต่างประเทศ นะ แต่พอเราอยู่กับกายเนี่ยจะไปไหนมันก็เหมือนกันนะ อยู่ที่เดียวกันคืออยู่กับกาย เราก็จะได้ความรู้สึกเดียว นะ ว่าอ๋อจิตเราอยู่กับกายอยู่ตรงนี้นะ
เป็นรหัสสูตรของอาจารย์
ดังนั้นเวลาเดินทางไปไหนพวกเราก็อยู่กับลมไป อยู่กับลมหายใจ การเดินทางก็เร็วสบาย นะ คนที่นั่งในเครื่องบินเป็นร้อยคนจะอยู่กับลมกี่คน ใช่ไหม
ตอนมาดูก็เจอพายุเจ้าค่ะนั่งเครื่องมาไม่
เจอพายุใช่เครื่องบินเจอพายุปกติมักจะอกสั่นขวัญแขวน <laughs> แต่ถ้าเราอยู่กับลมก็ไม่เป็นไร
กลัว
ตายก็ตายตายก็แค่นั้น ตายไปกับลมนะ มีเครื่องอยู่อย่างเงี้ยมีเวลามีภัยอันตรายเราก็นึกถึงปฏิจจสมุปบาทนึกถึงอานาปานสติลมหายใจ นะอยู่กับลมก็ชื่อว่ามีสติสัมปชัญญะ นะผลที่เขาวางได้สองอย่าง อรหันต์หรืออนาคาเห็นไหมรู้แล้วนะ รู้แล้วไม่อรหันต์ก็อนาคาก็ใช่ไหม การเกิดของเราไม่สูญเปล่าละเนาะติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ